สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องฟ้า Channel ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศการหาปลานะคะ หาปลาที่เขื่อนราษีไศลค่ะ ตรงนู้นค่ะ กำลังหาปลานะคะ นี่ค่ะ พี่นิคมก็กำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะ เฟื่องก็ถ่ายคลิปมาฝากผู้ชมเหมือนกันค่ะ นะคะ ตรงนู้นเดี๋ยวซูมไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หว่านแหนะคะ หว่านแหหาปลาค่ะ น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะตัวนี้ ตรงนั้นก็ประตูเขื่อนราษีไศลค่ะ นะคะ หาปลาค่ะ หว่านแหหาปลากันนะคะ ก็เปิดประตูน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้เปิดน้ำมาฝั่งนี้นะคะ แต่น้ำก็ยังไม่ ดูแล้วก็ยังไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เฟื่องก็มายืนอยู่ที่โขดหินอย่างนี้นะคะ มันก็มีทางลงมา เดินด้านล่างได้อยู่นะคะ แต่ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ โขดหินมันเยอะค่ะ นะคะ ลงมาข้างล่างเขื่อนค่ะ นะคะ น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้มา ที่เขื่อนราษีไศลนะคะ ก็เก็บบรรยากาศการหาปลามาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ ตรงนั้นก็หว่านแห เอ้า นั้นก็ตกปลาค่ะ ค่ะ นี่กำลังหว่านนะคะ ชมเลยค่ะ โอ้ นี่หว่านตรง เหมือนมันเป็นพื้นนะคะ ตรงนั้นก็หว่านอีกค่ะ หว่านตรงมุมอย่างนั้นเลย กลัวมันลื่นเหมือนกันนะคะนี่ เหมือนเป็นพื้นคอนกรีตรองน้ำ จากประตูน้ำนะคะ น้ำไม่ลึกนะคะ ยืนได้ ก็อาจจะเป็นตรงมุมลึกมุมไม่ลึกนะคะ เพราะบางคนก็มีตัวลอยน้ำอยู่นะคะ ผูกลอยน้ำไว้กับตัวค่ะ กันจมน้ำนะคะ ขาวๆตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ลึกนะคะ ตอนแรกเฟื่องคิดว่าลึกค่ะ ลงมาจาก หน้าเขื่อนนะคะ หาอยู่หากินหาปลากัน นะคะ ของวิถีชีวิตของ ชาวราษีไศลค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ตรงที่คุณลุงหาปลาอยู่นะคะ ตรงนั้นน้ำลึกมากนะคะ มันจะมีลึกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเนินก็ จะยืนได้ค่ะ แต่ตรงนั้นอาจจะน้ำท่วมหัว ต้องว่ายน้ำเป็นนะคะ แล้วขึ้นมาแล้วค่ะนะ มันจะมีมุมลึกตรงที่ ปาก ประตูนะคะ นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะ ลงไป หว่านตรงที่ลึกค่ะ นี่มุมบนเขื่อนนะคะ นี่ก็จะใช้วิธี หาปลาด้วยตกเบ็ดนะคะ ฝั่งโน้นก็มีค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นสันเขื่อนอยู่นะคะเนี่ย มุมตรงนั้นก็จะน้ำลึกเลยค่ะ ต้องเป็นคนพื้นที่นะคะ หาปลาก็ต้องระวังด้วย คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ